Good morning ค่ะ เอฟ ซี วันนี้กำลังจะเก็บของนะครับไป Manchester เพิ่งทาน breakfast เสร็จนะคะรกมาก ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Manchester นะคะใครอยากมา Shopping นะ แล้วแบบว่า เออ เบื่อลอนดอนที่คนมันเยอะมาลองมาที่นี่ดูมันโอเคเลย แล้วคนก็ค่อนข้าง friendly มากไปมาแบบหลายช็อปแล้วนะ คนแบบโอเคเลยอ่ะเป็นของสำเพ็งเลยเอาดีๆ คือโลโก้มันใหญ่จนน่ากลัวมากเลยอ่ะ เออ เอาสิฉ่ำมากรองเท้า Selfridges คือเซลตาแตกมาก เอฟ ซี ตายไปเลย มีไซส์ L นะครับ เย้แกสิ่งที่ปังที่สุดของวันนี้คือจีนแซงตัวสุดท้าย แล้วเขาหา tag ไม่เจอเว้ย แล้วนางคิดราคาตอนสุดท้ายอ่ะตอนคือตอนแรกมันไม่มีราคาเว้ย แล้วแบบว่านางคิดราคาบอกว่าหนึ่งร้อยยูโร แล้วหนึ่งร้อยพาวแล้วก็บอกว่า โอ๊ยตายแล้วเหมือนได้ฟรีอีดอกแรงมากปะบุก Hermès ที่ Manchester สถานีรถไฟยอร์กเป็นอย่างนี้นะครับ
Of luggage or other obstructions.
เอฟ ซี เอสอยู่บนรถแล้วนะคะ
Please keep personal items on seats.
ใช้ เวลาเดินทางไป Manchester ประมาณ
These should be placed safely and securely in the overhead racks, and all seats are available for others to use.
ชั่วโมงนิดๆ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ จัดของเข้านะครับ วันนี้อาจจะไปเดิน Shopping เนาะจะไปเดิน Hermès นะ เพราะว่ามี Hermès ที่ Manchester นะครับ มีที่ Selfridges ก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเด้อ must see ของเมืองนี้ก็คือเป็นพวกแบบ football museum อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง I'm not into football นะคะ ก็เดินตอนแหลไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่ง high-end นะครับ มีหมดเลย พวกแบบว่า Omega Breitling มี Cartier นะครับ มีโบสถ์เก่าๆ อยู่ตรงถนน Shopping ด้วยครับ มีแบบว่า Space เอ็น เค ตอนนี้เราอยู่ถนนอะไรเอ่ย แถวเนี้ยในเมืองเลยอะ Exchange Square มีราคา Rolex ล่าสุดนะครับ เป็นเงินสกุลปอนด์นะฮะ มีไซส์สามเอ็ดนะครับ Oyster สี่สิบเอ็ด Datejust นี่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ Sea Dweller ปะมีเรือนเขียวอันนี้ด้วย ฉันเคยได้แล้วนะคะ มีมีเรือนเขียวด้วย เรือนลูกโป่งไซส์เล็กนะครับ สวยจัง อันนี้อยู่ร้าน Rolex ที่ Manchester นะครับตอนนี้ นี่นะคะมาแวะ Rolex ร้านนี้พนักงานน่ารักมากเลยอ่ะ ก็ไปเจอไปจดดูนะ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าก็ลองดูเขาบอกว่าเขาจดให้ได้ ก็เออจดได้ก็จดสิคะไม่เป็นไรค่ะ เอายี่ห้อนี้ให้แฟนนะครับ มันลดจุกมากเลย เอฟ ซี Russell and Bromley นะครับ ชอบนะมันมินิมอลดีอะไม่เยอะ รองเท้าเว้ยเหลือร้อยยี่สิบห้าพาวเองรองเท้าร้านนี้สวยมาก เอฟ ซี ลดจุกมาก ของเขาสวยนะ แฟนเอสบอกว่าคุณภาพดีด้วย ราคาไม่แพงอ่ะแก ดูดิเก้าสิบห้าพาวเองอ่ะลดมา ลดจากสองร้อยกว่าเหลือเท่าไหร่วะคล้ายๆกุชชี่อยู่นะ เหลือเก้าสิบห้าพาวมันบอกให้ซื้ออันนี้ค่ะ ฉันว่ามันดูออกงานออกการมากเลยอ่ะ เอ็ดไม่เคยมีเอ่อรองเท้ายี่ห้อนี้แต่แฟนบอกว่าคุณภาพดีเลยเขายังเป็น shoemaker อยู่ราคาไม่แพงมันลดแล้วแบบเหลือราคาโอเคมาก คือ service ที่ Manchester เนี่ยแบบดีมาก รู้สึกแบบโคตร fucking different from London เลยคือคนแบบร้านโรเล็กก็ไม่โดนถีบออกมา ไปซื้อรองเท้ากับแฟนก็คือบริการดีเวอร์ แล้วคือแบบน่ารักมาก แล้วคือแบบโอ้โห รู้สึกดีมากเลยแบบเวลามาเมืองเล็ก ๆ แล้วแบบคนมันจะน่ารักจริงๆนะ ก็ถ้าใครอยู่แถวนี้มาช็อป Manchester นะพนักงานแบบน่ารักทุกร้านเลยที่ไปมาอะไรเงี้ยดีว่ะ Shopping ที่นี่คือแบบจึ้งนะแก ใครแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเบื่อลอนดอนที่แบบลอนดอนมันห้างมันเยอะเกินอะไรมันเยอะเกินมา มานี่นะ โอเคเลยนี่มีราคา resale Rolex ถ่ายให้ดู ใครแบบว่าขี้เกียจไปง้อร้านนะ ก็ resale เลยราคาตอนนี้แบบโอเคมาก โอเคมากขึ้นเยอะมาก ๆ คือมันเดินง่ายมากแก Harvey Nichols Selfridges หีแตดอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย I love Canada Goose นะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้า Selfridges นะ ลดราคาไหมเนี่ย Canada Goose อย่างนี้ Normally they don't do sale, but I don't need the winter coat now anyway. Burberry มี Paul Smith ที่เป็นช็อป standalone นะ นี่ Harvey Nichols นะคะ ก็ลดราคาเหมือนกัน up to sixty percent. Do you wanna see Paul Smith or not? Smith ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เอฟ ซี สีสันสวยงาม เคยอยากได้เสื้อซิลนะครับ ที่เคยทุนทิมพิธาเคยใส่นะก็มาดู Paul Smith นะ มันเป็นคอลเลกชันที่แล้วนะ มันเซลล์อยู่เผื่อจะมีเข้าไปดูไม่มีจ้า อุ้ยเมืองน่ารักอยู่นะ นี่ไงมันมี Old Part of the Town อยู่ตรงนี้ อันนี้เหลือร้อยสิบห้าพาวนะครับลดราคาของ Vivienne Westwood เอฟ ซี นี่สร้อยของ Vivienne ตอนนี้คือแบบฮิตมากนะครับ มี brooch มีอะไรด้วยของเขาน่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะ บุก Hermès ที่ Manchester Hermès นะครับ มีชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นสองด้วยนะครับอ่ะไปดูว่าจะโชคดีหรือโชคไม่ดีนะ เผื่อโชคดีเนาะไปชั้นสอง อันนี้สวยดีนะ ใส่แล้วมันน่าจะสูงขึ้นแน่ ๆ เลยอะเอเซวาริกาโตะนะครับ เหลือร้อยกว่าเองอะถูกๆอะลดลงครึ่งหนึ่งอะครับ สวยอยู่นะยี่ห้อนี้ Balenciaga บางทีก็ทำอะไรที่แบบหืมรุ่นนี้คือโคตรเหี้ยเลยใครจะใส่วะ McQueen นะคะ ราคา อุ้ยลดจึ้งอยู่นะ เกินครึ่งนะรุ่นเนี้ย อันนี้สวยอยู่นะ รองเท้าที่เหี้ยที่สุดก็คืออันนี้นะ <laughs> Balenciaga ราคาดีมาก เอฟ ซี ดูราคานะ ลดเหลือ McQueen นะ สองร้อยกว่าเองอะต่อไปดู Casablanca นะ อุ้ยตัวนี้ชอบมากเลยอะไม่ลดราคานะคะ Baby, I like this one. What do you think? Beautiful เนาะลดกระจายนะคะ เซลล์ไอตัวนี้สวยนะ Moncler สามร้อยห้าสิบพาวแต่ตัวนี้มันของฉันหรือเปล่าอ่ะ มีตัวเดียวลดตายไปเลยอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบพาวแกของ McQueen แรงมาก Casablanca ลดจาก เก้าร้อย เหลือ สองร้อยแต่มันเป็นไซส์ L อ่ะ เราจะลองดูอีดอกถูกมาก โอ้อันนี้ อีดอกแรงมากเหลือ สองร้อย ตะโกนด้วย entertain มากเลยเราพาไปดูหลุยส์วิตตองด้วยนะคะ colorful ไปไหมอะตอนเนี้ยแจ็คเก็ตตัวนั้นสวยนะ colorful มาก เอฟ ซี ดูดิ คอลเลกชันนี้คือแบบว่าดูสีสันดิใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ไอ้มินิอะแก น่ารักว่ะตัวนี้แบบ rock rapster มากเลยนะครับ หลุยส์วิตตองสีแดง college jacket เท่ดีนะ เป็นหนังนะครับ หืม ตายละแรปเปอร์มาก นี่มีกระเป๋าพวกนี้ด้วยอ่ะเขาทำแบบ street ดีเนาะชอบอ่ะ ดูดิคลิปออแต่ก่อนแม่งน่าเบื่อมาก เดี๋ยวนี้มันทำเป็นสีสันแบบสวย Vuitton trunk น่ารักมากเลย เอฟ ซี เขาทำแบบเนาะเอาใจพวกแบบว่า ชอบแบบว่าโชว์ชอบโลโก้อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่นะ ดูสีแจ่มมากหลุยส์วิตตอง แกดูเขาเซลล์ราคาเดี๋ยวน่ากลัวมากอะ tote bag ของแซงนะครับ มีคาซาบังกาด้วย ราคาคือแบบว่าตายไปเลยดูดิ ดูเอาเองนะคะ ตัวนี้สวยจังเลยอะของ Dior นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ เป็น overshirt แจ็คเก็ตตัวนี้เท่ดีอ่ะ FC มีลายกระหนาดด้วยเป็น winter jacket นะครับ ลองแล้วมันกลายเป็นมิชลินเลยตัวเบ้อเร่อไปเลยดูดิ กางเกงแซงนะครับ หลวมไปนิดนึง แต่ว่าราคาอีดอกราคาได้มาก เราคงซื้อนะครับ แล้วก็ไปแก้ทรงที่เมืองไทย ใครมีร้านแก้ทรงกางเกงยีนสวยๆบอกด้วย มันหลวมนิดนึงแต่ว่าแซงเรรองราคาแซงเรรองราคาดีมาก FC จัดแฟนบอกว่าถ้าชอบจะซื้อให้ ควรเอาหรือว่าไปเอาของที่แพงกว่านี้ดี มันสั้นไปปะวะ ของ Moncler ไซส์ S นะครับ Amiri นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีดอกแรงมาก แต่ละอย่างดูดิ แกเหลือสองร้อยอ่ะ แล้วเป็นผ้าไหมอ่ะ เก๋นะ เสื้อผ้าแบบสวยๆ เยอะมาก FC Selfridges แม่งลดราคาจริงว่ะ จึ้งมากเลยดูราคา เออ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยสิคะ มายังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ นี่ วิเวียนนะครับ แต่วิเวียนที่นี่ไม่เซลล์นะ ราคา ชอบที่เขาซอสเป็นไซส์มาให้เลยนะครับ แต่ราคาที่เนี่ย เอสไปมาสาม store นะ ราคาแม่งไม่เท่ากันเลยสักร้านหนึ่งต้อง <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ตัวนี้หกร้อยยี่สิบนะครับของแฟง เมื่อวานเห็นที่ Selfridges หนึ่งร้อยห้าสิบฉันหยิบไม่ทันจ้ะเดียวแล้วยังเหลือหกร้อยพาวนะครับ เมื่อวานที่ Selfridges เลย เหลือสองร้อยเซลล์ยังแพงอยู่เลยเนี่ย เหลือหกร้อยกว่าเนี่ย FC นี่ได้อยู่นะร้อยสิบห้า Paul Smith มันเซลล์เยอะมากเลย FC แต่ว่าแบบมัน all over the place อะถ้าเยอะอย่างนี้คือดูไม่ไหว Dior เหลือร้อยยี่สิบเก้าพาวเอง อันนี้ก็สวยอะเก๋ดีแซงเลยลอง แกไอ้ร้าน Fennel เนี่ย ฉันมาเจออันนี้เว้ย มันลดไม่รู้ลดกี่ลดแปดอะไร เหลือห้าสิบแปดพาวค่ะอ่ะ ให้ดูราคาใกล้ๆ แซงเลอลองนะคะ เออ ครีดมีน้ำหอมขายด้วยนะคะ ก้อนละเกือบสองพันจึ้งอยู่เด้อ อันนี้คืออะไรอะแก ราคาโหดร้ายมากเลยเนี่ยห้าร้อยพาวเนี่ย เออ เดี๋ยวนี้ Burberry มีความ street ขึ้นนะ ได้อยู่เด้อ ใครเคยลองยี่ห้อนี้บอกด้วยนะ FC ว่ามันสบายหรือเปล่า เอ็ดดี้อยากลองมากเลย แต่รองเท้าผ้าใบที่บ้านมีแบบเยอะมาก ราคาดิร้อยห้าสิบห้าพาวเองอะน่าสนใจเด้อ ตอนไปจ่ายเงินคนขายตกใจไปบอกว่าทำไมมันถูกจัง ฉันเป็นพนักงานฉันยังไม่รู้เลยว่าเป็นราคานี้ไม่งั้นฉันจะซื้อเองก็บอกว่า เออขอโทษทีนะคะ ปกติอะถือแว่นนะถ้ามันลดราคาเยอะๆ ถ้ามันไม่ฟิตฉันก็ไม่ซื้อนะคะ แล้วแบบโชคดีมากที่มันฟิตกับโหนกหน้าฉันเพราะฉันเป็นคนหาแว่นยากมาก เฮ้ย Northern Square อะเก๋นะ มันคือ East London นะแก มันคือ Brick Lane อะเลิศอยู่นะ I love ดูดิ ร้านแบบ second hand อะเยอะมากแก ต้องมาเดินกลางวันนะ ฉันว่ากลางคืนมันแอบน่ากลัว ถ้ามากลางคืนก็คือมาดึกๆเลยอะไรเงี้ย ดึก ๆ แบบว่าเวลาปาร์ตี้อะไรเงี้ย ร้านพวกนี้นะครับ เสื้อผ้าของ Carhartt อะไรเงี้ย เยอะมากเลยอ่ะ มีร้าน gift shop แบบว่า shop เล็กๆ คาเฟ่เก๋ๆอะไรเงี้ย บาร์น่ารักน่ารักหลายร้านอยู่นะแถวเนี้ย นี่นะครับอยู่ Eddie Street แต่งตัวสไตล์ street นะครับ ร้านนี้แบบ selection แบรนด์แล้วก็ของสวยมาก อยู่ร้าน hip นะครับ ตรง Northern Square ของแบบเก๋ๆมากเลยเป็นแบรนด์ส่วนมากแบบแบรนด์เก๋ๆ แล้วก็ Quiet Luxury นะครับ ที่เป็น street brand street brand อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นน้องเด็กอย่างนี้นะครับแวร์ แจ็คเก็ตของ Carhartt นะครับลดเหลือสองร้อยอะหนามาก สีมันแบบจึ้งมาก เอฟ ซี เฟสก็สวยนะครับ ราคาไม่แรงอะ แต่ชอบของ Carhartt มากกว่าว่าสีมันแบบจึ้งกว่า ถนนวัดคนเดินวันเสาร์นี่คือคนเยอะมากเหมือนที่เยอรมันเลย เอฟ ซี ดูดิ ดีแฟนต้องทำงานนะครับ เอฟก็เลยได้กลับไปเก็บตกที่ Selfridges แป๊บหนึ่งนะ นี่ส่อง Dior ให้ดูตอนนี้นะครับ ก็ อืม ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยอ่ะ มีใบนี้บ้าที่เป็นแบบว่ารุ่นแบบ tote bag ป่ะ ของจริงก็ อืม อย่างนั้นนะนะ อ๋อราคาของเซลล์ให้ดูนะครับ เอฟ ซี Givenchy เห็นป่ะแปดร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยที่นี่เซลล์โหดนะ เมื่อวานเน้นมาได้เสื้อไปแล้วก็กางเกงไปราคาดีมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะแกะกล่องให้ดูนะครับวันนี้ราคา Givenchy ดูราคาดิลดเยอะอยู่นะ เนี่ยใบเนี้ย tote bag เห็นปะเซลล์กระหน่ำต้องมาหลังปีใหม่นะเว้ยแก ก่อนคริสต์มาสยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หลังปีใหม่นี่คือเผาจริงดูราคาดิ พันสามเหลือเก้าร้อยเก้าสิบ Balenciaga เห็นไหม Alexa bag ก็ลดนะครับ จากพันสองเนี่ยเหลือแปดร้อยเจ็ดสิบ มีสองสีนะครับ สีการบินไทยเลยเห็นไหม อุ้ยมีใบนี้น่ารักอ่ะ ใบเล็กแปดร้อยสามสิบเฮ้ย น่ารักนะ เป็นใบแบบเหมือนมินิ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะสองร้อยห้าสิบเอง Jacquemus ใบเล็กมากเห็นมือเอ็ดปะเท่ามือเอ็ดเหมือนประมาณแบบว่า mini Kelly ประมาณนั้นอ่ะ น่ารักว่ะ สีก็ได้ เป็นเหมือน pochette เนาะไม่มีสายครับน่าไม่น่าจะมีสายสะพายข้างมีปะวะสองร้อยห้าสิบเกอันนี้เก๋ดีนะเหลือสามร้อยห้าสิบเองอะจากแปดร้อยกว่าเป็นแบบ tote bag feed bag ได้เลยอะราคาซึ่งมากร้อยเก้าสิบห้านะครับ เป็นสกุลเงินพาวนะครับ ตอนนี้เพราะอยู่ที่อังกฤษนี่ อุ๊ย เหลือเก้าห้าอีดอก แรงมาก อันนี้เก้าสิบห้าแต่ดูไม่รู้ว่าเป็นวิเวียนนะคะ Jacquemus ไปนี้ตอแหลมาก เหลือสองร้อยสามสิบพาวนะคะ มีอย่างนี้ด้วย เนี่ยดูเอานะ ใบเล็กใบน้อย แล้วก็มีใบมินิด้วยสองร้อยสามสิบห้าอันนี้คือใบมินิเลยนะคะ ไม่รู้ราคาถูกหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจเอ็ดไม่ได้ตาม follow up แบรนด์เนี้ยจะถ่ายให้ดูเนาะนี่ของ Mulberry นะครับ เป็นแบรนด์ของสัญชาติอังกฤษก็ลดจุกเลย เอฟ ซี ดูดิ Bottega คอลเลคชันใหม่สีนวลนี้มากเลย เอฟ ซี ดูดิ Chanel นะครับ ใบที่แบบเป็นไวรัลทาง Instagram ไม่ไม่มีโชว์ในร้านเลยนะ ดูจากหน้าร้าน เหมือนคล้ายๆ Chanel Kelly นะครับ แต่เป็นกระเป๋าถือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ของจริงสีอุบาทมากแกอันนี้เหมือนของสำเพ็งเลยอะ บี พี คือโลโก้มันใหญ่จนน่ากลัวมากเลยอะกระเป๋าน้องดาวนะครับอืมอันนี้น่ารักนะ สีคอลเลกชันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอฟ ซี ราคาโอเคมากเลย เอฟ ซี อันเนี้ยพันกว่าพาวเองอะอันนี้ก็พันหนึ่งนะ ได้อยู่นะ เป็นคลัชมีแบบว่า second hand ชั้น beauty ของ Selfridges ก็คือจึ้งนะคะ มีหมดเลยจะมาหา Makeup by Mario นะครับ ให้ยายอัญญานะครับ เพราะว่านางไปดูโมเมพาเพลินนะคะ ก็เลยมา พี อาร์ กับฉัน แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ เป็น American brand โอเคค่ะเหมือนให้แจกจริงๆอ่ะพันสองร้อยปอนด์เหลือสองร้อยอีดอกแรงมาก ตัวนี้น่ารักดีนะของจีวองชี่ แต่ว่ามันไซส์ใหญ่อะราคาโอเคมากสองร้อยพาวแกดูดิ เสื้อจีน เสื้อยืดแซงเลอลองนะครับ ถูกเป็นขี้เลยตัวละหนึ่งร้อยพาว เอฟ ซี เมื่อวานยังไม่มีนะที่มา จีวองชี่เหลือห้าร้อยแกจาก ราคาลดครึ่งครึ่งหนึ่งอะ กางเกงยีนสวยดีเนาะตัวละเก้าร้อยพาวอะ เท่ดีนะแต่ราคาแบบไม่น่ารักเลย <laughs> ชอบตัวนี้มากเลย เอฟ ซี ผ้าดีมากแต่ว่า มันยังใหญ่ไปนิดนึงอะดูดิแขนมันยาวไปนิดนึงอะเสียดายว่ะ ราคาก็ดีนะถือว่าดีเลยอะลดลงเยอะมากลดครึ่งหนึ่งอะจากพันกว่าพาวนะครับตอนนี้เหลือห้าร้อย อืมเนี่ย สำหรับเสื้อไหมผ้าไหมแซงถือว่า ใช้ได้ไม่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 ไอ้นี่มากไม่ถูกมากแต่ก็ไม่แพงเกินอะไรเงี้ยตัวนี้ใส่แล้วดูผอมมากแก เอฟ ซี ของแซง ลดจากดูนะหกร้อยยี่สิบเหลือหนึ่งร้อย <laughs> ควรไหมควรเนาะเป็นผ้าไหมอะคิดว่า โอ้โหของอามีน่าสีนี้คือฉ่ำมากสวยเนาะ signature ของนางเลยนะคะ อุ๊ยยี่ห้อนี้สวยอะสีสันสวยงามมากเลยเลเน่ เออเอาสิฉ่ำมากรองเท้า มี Celine ด้วยนะครับแต่จะอยู่ใน Selfridges นะครับชั้นสองมีแต่ของผู้หญิงเนาะ คอลเลกชันใหม่น่ารักมากเลยสีนี้ เออ Quiet Luxury ไหมล่ะ Quiet ไหมล่ะคะ สวยอยู่เด้อ มาลองเสื้อ Canada Goose นะครับ อืมอันนี้โอเคอ่ะ อุ่นด้วยครับก็เดี๋ยว จะไปดื่มบาร์นะครับชื่อ Stray ที่เอ่อ Northern Square นะเดินผ่านแล้วมันดูมันดู hip มากแล้วพอเข้าไปดูรีวิวคือรีวิวดีมากเดี๋ยวจะกลับไปนะครับไปถ่ายให้ดูเดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆก็ถึงละ ตอนดึกๆมันแอบน่ากลัวนิดนึงคนต่างชาติเยอะแถวเนี้ยแต่ว่าโอเคแหละโอ้ยไปว่าคนอื่นเขาเนาะกูก็ต่างชาติอีดอก <laughs> พูดพูดเหมือนตัวเองเป็นคน British เนาะ <laughs> ไม่หมายถึงว่าต่างชาติที่บอกเขาดูน่ากลัวน่ากลัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไปจัดเขาไม่ได้นะบางทีอะไรอย่างเงี้ย เคยเกิดเรื่องครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยวันนั้นอะหิมะตกหนักแล้วฉันต้องขับจักรยานขี่จักรยานใช่ไหม tram อะมันมาทั้งสอง direction ใช่ไหมแล้วเอ็ดมองแค่ direction เดียวอะไรเงี้ยตอนมาอยู่แรกๆอะไรเงี้ยลืมมองอีก direction หนึ่ง ก็เลยแบบเจอ tram ชนจักรยานเว้ยจักรยานปลิวเราก็ตัวปลิวเลยค่ะฉันก็นอนอยู่กับพื้นเลยกองกับหิมะแกกระดูกซี่โครงหักค่ะลุกไม่ได้แล้วคนที่เราที่เขาดูน่ากลัวน่ากลัวพวกแบบอาหรับอาหรับที่หน้าตาเขาโหดๆอ่ะเขามาช่วยเราแกแล้วก็มาจับมือเราพวกแบบ homeless แถวนั้นนะมาจับมือเราว่าเธอมีสติใช่ไหมเธอโอเคไหมเราฉันเรียก ambulance ให้หลังจากนั้นมาเราก็พยายามที่จะแบบ ไม่จัดคนเลยอ่ะเข้าใจปะมึงโคตรห้ามจัดจากหน้าตาการแต่งตัวเลยเว้ยเพราะว่า เขาจิตใจดีงามมากเขามาช่วยฉันอะไรเงี้ย บรรยากาศข้างในบาร์นะครับ เอฟ ซี ดูดีมาก ดูเป็น hipster bar มากสุดฤทธิ์ Baby order
เอ่อ Oolong มันแมนฮัตตัน
โอ้ แฟนซี คลิปหน้านะคะ เป็นคลิป unboxing นะคะ สปอนเซอร์ยูทูบเบอร์ท่านใดติดต่อเอ็ดดี้มาได้นะครับ อยู่เมืองไทยเดือนมกราแล้วก็กุมภาค่ะ See you bye รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ bye.